สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาทำชีสบอลทานกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากมันฝรั่งหั่นเป็นชิ้นแล้วนำไปต้มให้สุกค่ะ ปอกเปลือกให้สะอาดนะคะ เอาที่ตีไข่มาตีค่ะ ตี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 ให้แตก ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆผสมให้เข้ากันค่ะ อ่า เดี๋ยวพอเข้ากันเสร็จแล้วเราจะแบ่งเป็นก้อนนะคะ อันนี้จะได้ห้าก้อนค่ะ เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ จะได้เต็มอิ่มเต็มคำนะคะ อ่า ก้อนแรกมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วมาแผ่ให้แบนๆ ใส่ชีสมอสซาเรลล่าลงไป นำไปคลุกกับแป้งทอดกรอบโกกินะคะ แล้วก็มาชุบในไข่ ทำอย่างนี้สองรอบนะคะ แล้วก็รอบที่สามก็จะนำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังค่ะ เดี๋ยวดูตอนเราคลุกกับเกล็ดขนมปังนะคะ เราจะต้องค่อยๆคลุกให้เข้ากัน อ่า นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะคลุกให้เข้ากัน อ่า เดี๋ยวก้อนนี้ค่ะ เกะกะเอาออกไปก่อน อ่า คลุกใหม่ คลุกใหม่ ค่อยๆคลุกเข้ากันนะคะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวพอตรงนี้เข้ากันเสร็จเราจะมาปั้นอีกทีหนึ่งให้กลมนะคะ รูปทรงจะได้สวยงามขึ้น อ่า เริ่มเข้ากันแล้ว เริ่มกลมแล้วแต่ยังไม่ค่อยกลมดีค่ะ เดี๋ยวเราปั้นกันอีกทีนึง อ่า ปั้นเสร็จแล้วเราลงกระทะทอดเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมาก จะได้ห้าลูก อันนี้มีทรงแปลกๆอยู่ลูกหนึ่งนะคะ อันนี้ทดลองทำค่ะ อ่า พอเราทอดให้สีเหลืองแล้วนะคะ สีเหลืองน่าทานมากเลย อ่า ค่อยๆกลับเบาๆ เดี๋ยวชีสจะแตกนะคะ อ่า ทอดจนสีเหลืองขนาดนี้แล้วเราก็เตรียมเอาขึ้นได้เลยค่ะ เราเอากระดาษซับมันมารองจานก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอากระชอนตักขึ้นมา มาใส่ในกระดาษซับมันค่ะ เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเราจะมาชิมกันนะคะว่าน่าทานขนาดไหน นี่ตักมาแล้วจ้า ลูกแรก อ่า กลมค่ะ เป็นสีเหลืองทองน่าทานมาก เสร็จแล้วนี่เราจะลองจิ้มก่อน นี่ ยืดน่าทานมากเลย